พบกับรถยนต์ BMW ยกระดับเส้นทางสู่อนาคตที่เร้าใจ ไปกับรถยนต์ BMW ทั้ง M และ I และเรามาพบกันเลยค่ะกับ BMW ทรี Series ผู้นำตัวจริงมาเนิ่นนาน และเป็นรถสปอร์ต พร้อมด้วยรูปลักษณ์และรายละเอียดที่จะมอบความเพลิดเพลินในทุกอณูการขับขี่
อ่าครับ และตอนนี้นะครับ ผมก็มาอยู่กับตัว Series สาม หรือว่า Series สาม LCI นั่นเองนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ BMW นั่นเองนะครับ และตอนนี้ผมจะมาพาทุกท่านมาดูนะครับว่า LCI เนี้ยแตกต่างจากรุ่นก่อนนี้ยังไง หลักๆเลยนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าออกแบบมาใหม่ ไฟออกแบบมาใหม่ ซึ่งเป็น BMW LED แล้วก็ต่อไปก็คือตัวเบรกนั่นเอง ซึ่งสมรรถนะมากขึ้นดีกว่ารุ่นที่แล้วแน่นอนครับ ส่วนภายในก็ออกแบบมาใหม่เหมือนกันครับ ซึ่งตอนนี้มาพร้อมกับ BMW Curved Display และก็อย่างสุดท้ายนะครับ ตัวสปอยเลอร์หลังภายในด้านหลังนั่นเองนะครับ iX X สี่สิบ ซึ่งจะมาแทนตัว iX X ห้าสิบ แต่ผมจะมาบอกคร่าวๆนะครับว่าตัวนี้จะต่างจากตัว ห้าสิบ ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือกระจังหน้าที่จะออกโดยแนวสปอร์ต แต่ส่วนภายในทุกอย่างจะเหมือนกันหมด จะต่างกันแค่ลำโพงเปลี่ยนจาก Bowers Wilkins เป็น Harman Kardon เท่านั้นเอง กำลังแรงม้า ตอนนี้ตัว iX สี่สิบ จะเหลืออยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า แล้วก็ระยะทางต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งจะวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
สาขาจรัญสนิทวงศ์ศูนย์บริการและศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่ครบวงจรเป็นแห่งแรกของ Performance Motor และขอให้คุณมั่นใจได้ว่าเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ค้นหาตัวตนของคุณได้ที่ BMW Performance Motor สาขาจรัญสนิทวงศ์
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BMW Performance Motor ทั้ง สี่ สาขา สาขารามอินทราสาขาจรัญสนิทวงศ์สาขาดอนเมือง และสาขาราชพฤกษ์หรือสามารถติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทาง Facebook Official และ ไลน์ Official ได้เลยครับ
Thank you very much for watching and uh, hope to see you soon at Performance Moto.